ใน episode ก่อนหน้านี้ของ Deep Tech Startup Series ในตอนที่ 1 ตอนที่ 2 แล้วก็ตอนที่ 3 เราพูดไปแล้วว่าการจะสร้าง Deep Tech Startup ขึ้นมาได้ ต้องใช้เงินทุนมหาศาล และต้องใช้เวลาไม่น้อยเหมือนกัน ก็หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษา ค้นคว้าวิจัย เพื่อสร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องแลกมา แต่ในตอนนี้เนี่ย episode ที่ 4 เราจะพาไปดูในอีกมิติหนึ่ง เพราะว่าภาคส่วนที่จะเข้ามาสนับสนุนให้เกิด Deep Tech Startup ขึ้นได้ ก็คือบทบาทของภาครัฐ หรือจะเรียกว่าเป็นนโยบายสนับสนุนระดับประเทศระดับชาติก็ได้ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างของกรณีศึกษาจากต่างประเทศ แล้วย้อนมาดูประเทศไทย เรื่องราวเป็นยังไงผมบอยธงชัย อธิบายให้ฟัง Deep Tech Startup Series เทคโนโลยีเชิงลึกพลิกโฉมประเทศไทย ความฮอตของ Deep Tech ณวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลก บริษัทขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook IBM Amazon หรือแม้กระทั่ง Microsoft เขาไม่ได้พูดเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีทั่วๆไป แต่เขาพูดเรื่อง Deep Tech กันอยู่ หลายๆ องค์กรเขาพูดเรื่องของการกำลังไปพัฒนา AI เพื่อสร้างเทคโนโลยีเชิงลึก ตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นการที่ Facebook ออกมาพัฒนา AI เพื่อเข้ามาตรวจจับคอนเทนต์มากขึ้น คือดูว่าคอนเทนต์ไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมให้ AI จัดการหมดเลย หรือแม้กระทั่ง Google ที่มีข่าวล่าสุดว่าอดีตวิศวกร ออกมาเปิดเผยว่า AI ของ Google ณวันนี้ตื่นรู้สามารถที่จะตอบโต้ได้เหมือนกับมนุษย์ หรือแม้กระทั่งอย่าง Uber ที่ทำเรื่องของการขนส่ง ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาบริการที่เรียกว่า driverless car service หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าบริการเรียกรถแบบไร้คนขับ ส่วนในประเทศไทยเองเนี่ยหลายหน่วยงานก็เข้ามาพร้อมให้การสนับสนุน ยกตัวอย่างเช่น NIA หรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ที่จริงจังกับการส่งเสริม สนับสนุนเพื่อสร้าง Deep Tech Startup ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ถ้าพูดกันตามหลักการ การจะสร้างของใหม่หรือว่าสร้าง Deep Tech Startup ขึ้นมาได้เนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเงินทุน และถ้าพูดถึงการสร้าง Deep Tech Startup ในสเกลที่ใหญ่ ระดับสังคม ระดับประเทศ ระดับชาติเนี่ยสิ่งเหล่านี้ลำพังเพียงแค่ผู้ประกอบการหรือว่าภาคเอกชนอ่ะก็ไม่พอ เพราะว่าต้องอาศัยพลังจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสร้าง Ecosystem ที่ดีขึ้นมาด้วย เราลองไปดูตัวอย่างในต่างประเทศก็ได้ ประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา อิสราเอล หรือว่าฝั่งยุโรป กลุ่มประเทศเหล่านี้มีสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ทำเรื่องของ Deep Tech จำนวนมาก เราก็จะพบว่าเขาเหล่านั้นได้รับการส่งเสริมที่ดีจากภาครัฐ มีการเชื่อมต่อความรู้ของนักวิจัยไปยังผู้ประกอบการอยู่เสมอเลย
อย่างอเมริกามีความสามารถในการที่มีมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ที่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่เป็น Ivy League พวกนี้อย่าง Stanford หรือว่าอย่าง Harvard ตั้งแต่ MIT เนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว อันนั้นก็เป็นเอกชน แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นก็ต้องเป็นมหาลัยชั้นนำของรัฐใช่ไหมครับที่เขามีความสามารถในการทำตัวเองให้เป็นมหาวิทยาลัยทำนวัตกรรม ก็คือเอาองค์ความรู้นี้ไปตั้งบริษัท ให้กับนิสิตนักศึกษาหรืออาจารย์ อย่างเยอรมันเนี่ยก็อาจารย์ตั้งบริษัทได้อาจารย์เป็นอะไรเป็นนักวิจัยมาก่อน อิสราเอลที่บอกเป็น Startup Nation ก็สามารถทำ Deep Tech ได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอยู่ในกองทัพหรืออยู่ใน lab ในมหาลัยแล้วเขามีunit ที่ให้บริการออกมาตั้งเป็นบริษัท ถ้าไม่ทำเองก็สามารถที่จะเจรจาให้กับ investor มาซื้อทรัพย์สินทางปัญญานั้นต่อไปได้
และนั่นก็คือตัวอย่างจากต่างประเทศ ทีนี้เราอาจจะมีคำถามขึ้นมาว่า แล้วถ้าเราลองคิดในมุมประเทศไทยดูบ้างล่ะ บ้านเราทำได้ไหม อะไรเป็นอุปสรรค งบประมาณ บุคลากร วิสัยทัศน์ หรือว่าอะไรกันแน่
เงินที่รออยู่ในภาครัฐผมคิดว่า มันมีพอแต่การบริหารจัดการในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง อาจจะต้องมานั่งปรับอีกทีหนึ่งเพราะมันเสี่ยงค่อนข้างสูงและใช้เวลานาน ตอนนี้ผมคิดว่าจุดที่มันเสี่ยงมากกว่าคือว่ามันตั้งบริษัทใหม่ทางด้าน Deep Tech ไม่เพียงพอ อย่างกรณีนี้อาจจะยกตัวอย่างสิงคโปร์ก็ได้ สิงคโปร์ก็บอกมี 65 รายเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นละ น่าจะหลักร้อย ที่ทำได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาพยายามที่จะทำให้ประเทศเป็นประเทศที่เปลี่ยนแปลงมาจากค้าขาย ไปสู่ประเทศที่ ทำ original idea และ original technology เทคโนโลยีหลายตัวมันก็ถูกตั้งขึ้นมาที่สิงคโปร์ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเขาเริ่มที่จะอพยพหนี state ที่บอกว่าฉันดึงคนมาลงทุนแล้วก็ไปเอาคนอื่นมาจากต่างประเทศ ตอนนี้ คุณอยากจะใช้คำว่า innovate in Singapore หรือว่าอะไรนะ research in Singapore ได้เราก็จะเห็นภาพเหล่านี้มันเริ่มต้นมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ในหลาย ๆ ประเทศ
ทั้งหมดนี้มันก็คือตัวอย่างคือโมเดลของประเทศชั้นนำระดับโลก ที่ตอนนี้เขามุ่งเน้นไปสู่stage ของการพัฒนาเศรษฐกิจ ด้วยการสร้างเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง ไม่ได้พึ่งพาเงินทุนหรือว่าเทคโนโลยีจากชาติอื่นๆ แค่เพียงเท่านั้น บทสรุปอย่างหนึ่งที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือการสร้างนวัตกรรม สร้างของใหม่หรือว่าการสร้างสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Deep Tech Startup สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคิดกันในระดับชาติ ในระดับนโยบาย เพราะนี่คือเรื่องที่สำคัญต่อสังคมไทย ต่อเศรษฐกิจไทย แล้วก็ต่ออนาคตของคนไทย